สวัสดีครับนักเรียนวันนี้ก็จะเป็น คาบที่ 6 ของเรื่องพีทาโกรัสนะครับก็ วันนี้จะเป็นการคำนวณหาด้านประกอบมุมฉากอย่างที่เคยสอนเอาไว้นะครับว่าด้านประกอบมุมฉากนั้นคือด้านสั้น2อันที่มันอยู่ติดกับมุมฉากนะครับส่วนคาบที่ 1 ถึงคาบที่ 5 ที่เราเคยเรียนมานั้น เราหาด้านตรงข้ามมุมฉากก็คือด้านที่ยาวที่สุดวันนี้จะแตกต่างกันนิดนึงนะครับเราจะหาด้านสั้น มองดูการเปรียบเทียบนะครับนักเรียนมองเห็นไหมครับ อันนี้คือหา b ใช่ไหมครับส่วนรูปที่2นี่หา x ใช่ไหม ก็ดูว่าเนี่ยตอนที่หา b เนี่ย นี่คือด้านที่สั้น นะครับส่วนอันเนี้ยหา x คือด้านที่ยาว นั่นคือ b นั่นคือการหาด้านประกอบมุมฉากซึ่งเราจะใช้อีกสูตรหนึ่งนะครับแต่ที่ผ่านมาคาบที่1ถึงคาบที่5นั้นเราหาด้าน x ก็คือด้านตรงข้ามมุมฉากก็ใช้สูตรที่เราเคยเรียนมาก็คืออะไรฮะก็ใช้ c กำลัง2เท่ากับ a ยกกำลัง2บวก b กำลัง2แต่วันนี้เราจะหาด้านประกอบมุมฉากเราจะใช้สูตรใหม่นะครับ ก็คือสูตรที่ครูได้ทำการ ดัดแปลงมาให้แล้วให้เราจำไม่ง่ายนะฮะส่วนที่ผ่านมาก็คือเราหาด้านตรงข้ามมุมฉากนะครับ โอเคเมื่อรู้แล้วว่าต้องหาด้านประกอบมุมฉากวันนี้เรามาดูสูตรนะครับ นี่คือสูตร จำไม่ง่ายมากนะครับก็คือให้จำว่าด้านที่เราต้องการหาด้านประกอบมุมฉากนะครับที่เราต้องการหาก็เท่ากับให้เอาด้านที่ยาวที่สุดตั้งแล้วลบด้วยด้านที่เหลือนะครับ ฟังให้ดีนะฮะเอาด้านที่ยาวที่สุดตั้งแล้วลบด้วยด้านที่เหลือ อ่ะดูนะครับ อย่างตอนเนี้ย มีด้าน AC เป็นด้านตรงข้ามมุมฉากคือยาว5หน่วยใช่ไหม AB เป็นด้านประกอบมุมฉากซึ่งยาว3หน่วย โจทย์ข้อนี้ ให้หา CB หรือ BC ก็คือหาตรงนี้ใช่ไหมครับซึ่งตรงนี้เป็นด้านอะไรฮะเป็นด้านประกอบมุมฉากเพราะฉะนั้น เอาดูสูตรครับถ้าเกิดหาด้านประกอบมุมฉากเราใช้สูตรนี้ก็คือด้านที่ต้องการหาก็คือด้านไหนฮะด้านที่ต้องการหาคือด้านนี้ เห็นไหมคือด้าน CB จำไว้นะครับคือด้าน CB ต่อไปครับเท่ากับนะครับด้านที่ยาวที่สุดด้านที่ยาวที่สุดคืออันไหน5หรือ3ก็คือ5นะครับ5คือด้านตรงข้ามมุมฉากคือด้านที่ยาวที่สุดก็คือด้านอะไรฮะ ด้าน AC ใช่ไหม ก็เท่ากับเนี่ยด้านที่ยาวที่สุดก็คือด้าน AC นะครับด้านที่ยาวที่สุดมันก็คือด้านตรงข้ามมุมฉากนั่นแหละ สุดท้ายต่อไปลบนะครับ ลบด้วยด้านที่เหลืออ่ะถามหน่อยตอนนี้เหลือด้านอะไร BC กับ CB เราใช้ไปแล้ว AC กับหรือ CA เราก็ใช้ไปแล้ว เหลืออันเดียวคือ AB นะครับหรือ BA จึงลบด้วยด้านที่เหลือนี่เห็นไหมนี่คือสูตรลบด้วยตัวเนี้ยด้านที่เหลือนะครับ ถ้าไม่ทันดูอีกรอบหนึ่ง สูตรของเราคือเอาด้านที่เราต้องการหาเป็นตัวตั้งเป็นตัวฝั่งซ้ายนะครับ เท่ากับนะครับเท่ากับเอาตัวตั้งคืออะไรตัวที่ยาวที่สุดเป็นตัวตั้งก็คือ AC เนี่ย เอา5เป็นตัวตั้งนะครับแล้วก็ลบด้วยด้านที่เหลือก็คือด้านนี้ AB นะครับนี่คือสูตรของมัน มาดู สำหรับโจทย์นะครับในแบบฝึกหัดที่ 1.1 หน้า 8 ที่นักเรียนจะได้ทำ เรามาดูกันว่ามีข้อไหนบ้างที่ หาด้าน ประกอบมุมฉากนะครับแล้วก็มีข้อไหนบ้างที่หาด้านตรงข้ามมุมฉาก ดูนะครับสำหรับข้อที่ 1 หาด้านนี้ใช่ไหมเพราะด้านนี้ไม่มีตัวเลข ด้านนี้เป็นด้านอะไรฮะติดมุมฉากขนาดนี้ก็คือด้านประกอบมุมฉากนะครับเนี่ยเป็นด้านประกอบมุมฉากเพราะฉะนั้นข้อที่ 1 หาด้านประกอบมุมฉาก ต่อไปข้อที่ 2 ดูซิว่าด้านไหนไม่มีตัวเลข ด้านนี้นะครับ ก็หาด้านนี้เห็นไหมเห็นเส้นสีฟ้าไหมครับหาด้านนี้ ซึ่งด้านนี้เป็นด้านที่ยาวที่สุดเราเรียกว่าด้าน ตรงข้ามมุมฉากเพราะฉะนั้นข้อนี้ใช้สูตรเดิมนะครับใช้ สูตรเอาด้านยาวสุดตั้งก่อนนะครับ ส่วนข้อ 1 ใช้สูตรที่สอนเมื่อกี้สูตรใหม่นะครับต่อไปข้อที่ 3 หาด้านไหน ข้อที่ 3 นะครับก็หาด้านที่ยาวที่สุดเนี่ยสีฟ้าก็คือด้านอะไรฮะด้านตรงข้ามมุมฉาก ต่อไปข้อที่ 4 หาอะไรฮะ หาด้านนี้ใช่ไหมด้านอยู่ติดกับมุมฉากแสดงว่าหาด้านประกอบมุมฉากนะครับ หาด้านประกอบมุมฉาก เมื่อเรารู้แล้วข้อ 1 หาด้านประกอบมุมฉากข้อ 2 หาด้านตรงข้ามมุมฉากข้อ 3 หาด้านตรงข้ามมุมฉากข้อ 4 หาด้านประกอบมุมฉากเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเรามาเรียน2ตัวอย่างก็คือตัวอย่างที่ 1 กับตัวอย่างที่ 4 เพราะว่า 2 กับ 3 เราคงจะทำไปแล้วนะครับคือใช้สูตรเดิมนะใช้สูตรเหมือนกับข้อ คาบที่ 1 ถึงคาบที่ 5 นะ ดูครับข้อที่ 1 ใช้สูตรอะไรมาดูซิ ข้อที่ 1 สมมติว่าด้านเนี้ยด้านที่เราต้องการหาคือ A แล้วกันเพราะฉะนั้นสูตร ก็จะเป็นอะไรครับเอาด้านที่ต้องการหาขึ้นก่อน นี่เห็นไหมเป็น A ยกกำลังสองเอาด้าน ที่มากที่สุดตั้ง ลบด้วยด้านที่เหลือเนี่ยสูตรก็ เป็นตัวเลขอยู่ฝั่งเดียวเลยนะครับคิดให้แล้วเอาด้านที่ต้องการหาตั้งนะครับแล้วก็เท่ากับด้านที่มากที่สุด เนี่ยอยู่ตรงเนี้ยลบด้วยตัวเลขที่เหลือ ข้อ 2 สูตรนี้น่าจะเป็นอยู่แล้วถ้าเกิดด้านนี้คือ c ใช่ไหมครับ แน่นอนคำตอบสูตรข้อนี้คืออะไรฮะ c ยกกำลังสองเท่ากับอะไรคือเรียนละ24ยกกำลังสองบวก7ยกกำลังสองใช่ไหม นี่โอเคนะครับสูตรอันนี้ สูตรหาด้านยาวนะครับ ต่อไปข้อ 3 ก็หาด้านยาวเช่นกันก็คือด้านตรงข้ามมุมฉาก ถ้าตรงนี้เป็น C นักเรียนถ้าตรงนี้เป็น C สูตรว่าไงครับ สูตรก็เป็นC ยกกำลัง2เท่ากับ 0.3 ยกกำลัง2บวกกับ 0.4 ยกกำลัง2ใช่ไหมนี่นะครับ ส่วนข้อที่4ลองใช้ความรู้ความจำที่จำมาเมื่อกี้นะครับ เราหาด้านประกอบมุมฉากซึ่งก็คือด้าน A ให้เป็น A แล้วกันสูตรเอา A มาอยู่ฝั่งซ้ายใช่ไหม เอาใครตั้ง เอา 2.9 เป็น ตัวตั้งนะครับลบยกกำลัง2แล้วก็ลบด้วย 2.1 ยกกำลัง2เห็นไหมครับ นี่คือสูตรของคาบที่ 6 ก็คือหาด้านประกอบมุมฉากนะครับ พีทาโกรัสก็จะมีอยู่แค่2อย่างคือไม่หาด้านที่ยาวที่สุดก็หาด้าน2ด้านเนี่ยที่มันอยู่ติดกับมุมฉากเนี่ยก็คือด้านประกอบมุมฉากนะครับ เดี๋ยวข้อที่ 1 ดูตัวอย่างนะครับ จากรูปสามเหลี่ยมที่กำหนดจงหาด้าน CB CB คือด้านไหนเนี่ย CB คือด้านนี้ นะครับ นี่คือสามเหลี่ยมมุมฉากที่กำหนดให้ AB ยาว 3 หน่วย AC ยาว 5 หน่วย BC ยาวเท่าไหร่ ดูนะครับ วิธีทำ บอกแล้วว่าให้เอาด้านที่ต้องการหาขึ้นก่อนก็คือเอา CB หรือ BC ก็ได้ขึ้นก่อนยกกำลังสองเห็นไหมด้านที่ต้องการหานะครับเอาขึ้นก่อนเท่ากับ เอาด้านที่ยาวที่สุดตั้ง นะครับ เอา 5 ตั้งหรือเอา 3 ตั้ง นะครับหรือถ้าเกิดเรารู้ง่ายๆก็คือว่าถ้าเกิดเราเอา 3 ตั้งแล้วเอา 5 ไปลบเนี่ยรับรองมันติดลบซึ่งไม่มีแน่นอนที่ด้านสามเหลี่ยมมันจะติดลบนะครับเราจึงต้องเอาด้านที่ยาวตั้งนะครับนี่เป็นแบบ ความรู้แบบไหวพริบอะเนาะ เอา 5 ยกกำลังสองก็คือ AC มานะครับยกกำลังสองลบด้วยด้านที่เหลือคือด้านอะไรครับ ก็คือด้าน AB ยกกำลังสอง เอาแทนค่าลงไป AC ยกกำลังสองมีค่าเท่ากับ5นะครับเป็น 5 ยกกำลังสอง ลบ AB ยกกำลังสองก็ 3 ยกกำลังสองใช่ไหม นี่นะครับ AC คือ 5 AB คือ 3 5 ยกกำลังสองก็คือ5คูณ5 5 5 เป็น 25 ลบกับ 3 ยกกำลังสอง 3 3เป็นเท่าไหร่เป็น 9 นะครับ25 ลบ 9 เหลือ 16 นะครับเพราะฉะนั้น BC ก็จะมีค่าเท่ากับเลขอะไรที่มันเหมือนกันแล้วมันคูณกันได้ 16 เลขอะไรนะที่มันเหมือนกันคูณกันได้ 16ตอบเลข 4 นะครับ ส่วนตัวเนี้ยช่องว่างตัวเนี้ยจริงๆมันคือ BC ยกกำลังสองแต่เราไม่ต้องเขียนก็ได้นะครับ นี่ครับอันนี้ก็เป็น BC ยกกำลังสองแต่เราไม่ต้องเขียนก็ได้นะฮะอันนี้ก็เป็น BC ยกกำลังสองแต่เราไม่ต้องเขียนก็ได้นะครับ โอเคนะครับเขียนตอบไปด้วยตอบนะครับ เพราะฉะนั้นความยาวของด้าน BC จึงเท่ากับเท่าไหร่ ปิดเสียงนิดนึงจึงเท่ากับเท่าไหร่ครับ เท่ากับ4หน่วยนะครับ4ขีดเส้นใต้ด้วยเห็นไหม สูตรง่ายๆนะครับเอาด้านที่ต้องการหาอยู่อันเดียวเท่ากับเอาด้านที่ยาวที่สุดตั้งลบด้วยด้านที่เหลือนะครับ อ่ะคราวนี้มาลองดูโจทย์ ที่จะให้ทำเป็นการบ้านนะก็คือ แบบฝึกหัดที่ 1.1 หน้า 8 ซึ่งนักเรียนอาจจะยังไม่มีหนังสือนะครับเพราะว่าตอนนี้โรงเรียนยังไม่ได้เปิดแล้วก็ประเทศไทยก็ยังไม่อยู่ในจุดลงตัวที่จะ กำหนดวันเปิดที่ชัดเจนจริงๆได้วันที่1กรกฎาคมก็เป็นการ สั่งเปิดเหมือนกันแต่เราก็ยังไม่แน่ใจว่าวันนั้นจะได้เปิดจริงๆหรือเปล่านะครับเพราะว่าตอนนี้สถานการณ์ โควิดมันก็ยังไม่มีแนวโน้มที่จะดีขึ้นนะครับ <coughs> นะครับต่อไปนะครับ ทำข้อ1นะครับ ข้อ1เนี่ยหาด้านประกอบมุมฉากแน่นอน ข้อ2ก็หาด้านประกอบมุมฉาก ข้อ3ก็หาด้านประกอบมุมฉาก ส่วนข้อ4เห็นไหมด้านประกอบมุมฉากอันนี้ยาว 2.7 อันนี้ยาว 3.6 เพราะฉะนั้นข้อ4เราหาด้านอะไรนะ หาด้านตรงข้ามเราใช้สูตรเดิมไม่ต้องทำ1 2 3นะครับ ต่อไปนะครับ มาดู ข้อนี้ มีด้านตรงข้ามมุมฉากยาว 20 ด้านประกอบมุมฉากยาว 12 จงหา A โอเคจำสูตรได้ไหม A คือด้านประกอบมุมฉากนะครับเพราะฉะนั้น สูตรง่ายๆเลยเอาอะไรขึ้นก่อน เอาด้านที่ต้องการหาขึ้นก่อนก็คือ A นะครับแล้วก็ยกกำลังสองนะครับเท่ากับ ระหว่าง20กับ12เอาอะไรขึ้นก่อน ก็เป็น20 20ยกกำลังสองมีตารางให้ดูด้วยนะ ซึ่งเดี๋ยวจะสอนใช้ในวันหลังนะครับ แล้วก็ลบด้วยเลขที่เหลือคือเลข12นะครับ12ยกกำลังสอง คราวนี้ดูต่อนะฮะ20ยกกำลังสองก็คือ20คูณ20ซึ่งถ้าเกิดนักเรียน มือถือหรือสมาร์ทโฟนมองเห็นนะครับจะเห็นว่าตัวนี้เป็นเลข20นะครับ20เห็นไหมเขาเขียนไว้ให้ละ20เป็น400เพราะฉะนั้น20ยกกำลังสองคือ400นะครับลบด้วย12ยกกำลังสองตัวนี้12เห็นไหม12 12เป็น144นะครับ ตรงนี้เป็น a ยกกำลังสองแต่ที่ใส่สีเหลืองเอาไว้คือเราไม่ต้องเขียนก็ได้นะครับละเอาไว้ในฐานที่เข้าใจนะครับ400ลบด้วย144จึงเป็น 256นะครับ256เมื่อลบกันเสร็จแล้วก็ถึงขั้นตอนสุดท้ายแล้วเราก็มาคิดว่า เลขอะไรที่มันเหมือนกันคูณกันได้256เลขอะไร ครูได้วงไว้ให้ละสีฟ้าก็คือเลข16นะครับเพราะฉะนั้น ก็ข้อนี้ก็ตอบสั้นๆว่าความยาว อ๋อเขาถามความยาวรอบรูปเลยนะครับก็คือรอบรูปเนี้ยเท่าไหร่ เราก็ดูนะครับ20ด้านนี้คือ20บวกกับ12แล้วก็บวกกับด้านที่เราหามาได้เพิ่มก็คือ16 20บวก12บวก16เลยกลายเป็น48นะครับ นี่คือวิธีการ โจทย์ข้อนี้ advance เพิ่มขึ้นนิดนึงนะก็คือหาความยาวรอบรูปแต่ให้เราจำสูตรให้ได้แล้วกันว่าการที่จะหา A นี่หายังไงนะครับก็คือเอา A ตั้งตรงนี้ A อยู่ฝั่งซ้ายนะครับเท่ากับเลขที่มากที่สุดลบด้วยเลขที่เหลือนะครับ อ่ะข้อนี้ทำให้ดูแล้วใช่ไหม ส่วนข้อ2ข้อ3อันนี้ดีกว่าข้อ1ข้อ2ข้อ3นะครับ โอเคเดี๋ยวมันมีการบ้านอย่างนี้แล้วกันลองทำดูข้อ1นะครับข้อ1อันนี้หาความยาวด้านที่เหลือเฉยๆข้อ4ก็หาความยาวด้านที่เหลือข้อ1กับข้อ4นะหน้านี้นะ ตอน2ใหญ่นะครับต่อไปก็มาอันนี้หาความยาวรอบรูปก็คือเอาทั้ง3ด้านมาบวกกัน ข้อ1นี่ ข้อ2นะครับหาความยาวรอบรูปนะครับก็คือจับ11 61แล้วก็ตัวนี้บวกกันแล้วก็อันที่3นะครับมี3ข้อรวมเป็น5ข้อนะครับวันนี้ก็มีมาฝากเท่านี้ก็คือมีเรื่องของการหาด้านตรงข้ามมุมฉากนะครับ จำสูตรได้ง่ายนะสูตรก็นี่ไงอย่างที่บอก สูตรนะครับ ก่อนจะไปทบทวนสูตรให้เอาด้านที่ต้องการหานะครับ เท่ากับด้านที่ยาวที่สุดลบด้วยด้านที่เหลือนะครับแล้วก็ ตรงนี้ด้วยให้ดูอันนี้ทีนึง สำหรับรูปนี้ก็คือการหาความยาวรอบรูปก็คือ เนี่ยเอาด้านทั้งหมดมาบวกกันนะครับวันนี้ก็มีมาฝากเพียงเท่านี้สำหรับคาบที่6นะครับแล้วก็เดี๋ยว พบกันใหม่ในคาบที่7ในวันต่อไปนะครับวันนี้ก็ อย่าลืมด้วยกันลองไปทำดูนะครับ5ข้อแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งกดติดตามนะครับเพื่อที่จะไม่ได้พลาดคลิปใหม่ๆนะครับแล้วก็ ขอให้ทุกคนรักษาสุขภาพให้ดีนะครับพักผ่อนให้เพียงพออยู่ห่างกัน2เมตรนะครับแล้วก็ไม่ไปอยู่ในจุดที่มันเสี่ยงนะครับปลอดภัยจากโควิด -19 นะฮะวันนี้ก็บ๊ายบายนะครับสวัสดีครับนักเรียน